ใส่หัวกะทิลงไป เอาพริกแกงไปผัดเลยนะครับวันนี้เราจะแกงกะทิพริกแกงหอมได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับ นี่ไก่พอสุกแล้วครับเราก็ใส่ หางกะทิลงไปนะครับนี่วันนี้ ตามไปด้วยตีนไก่นะครับในนี้ตีนไก่เราต้มเปื่อยไว้แล้วนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ใส่ลงไปนะครับนี่จะได้เข้าเนื้อนะครับเกลือลงไป ตามด้วย รสดีลงไปซอสฝาเขียวลงไปอันนี้สูตรผมนะครับใครจะใส่สูตรไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับผมไม่กินหวานนะครับ นี่น้ำมันหอยลงไป นี่สุกแล้วตามด้วยเลือดไก่นะครับเพื่อนๆนะ ใส่ลงไปเลยจะได้เข้าเนื้อ โอ้ไก่สุกได้ที่แล้วนะเพื่อนนะนี่ ตามด้วยมะเขือพวงลงไปเลยครับหรือภาษาลาวเรียกบักแข่นนะครับโอ้โห วันนี้เราก็ ใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับวันนี้ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกพริกชี้ฟ้านะครับนี่เพื่อความหอมและสีสันนะครับโอ้โหเนี่ย แกงไก่มะเขือกะทินะครับเพื่อนๆนะกินกับขนมจีนนะโอ้โหเดือดคักๆเลยครับ โอ้หอม สุดยอดเดือดแต่ทีแล้วเพื่อนๆสุกแล้วเราก็ใส่ใบ โหระพาลงไปนะครับโอ้โหแกงไก่วันนี้ กินขนมจีนครับโอ้โหหอมเลยเพื่อนๆนะนี่เป็นไงมีเลือดไก่ด้วยเดือดคักๆเลย ของแท้อร่อยแน่ในวันนี้ครับ นี่นี่น่ากินไหมครับเพื่อนๆนะโอ้โห ตีนไก่ใส่เลือดวันนี้จัดเต็มนะครับแกงกะทิไก่ชิมเลยเดือดคักๆเลยนะตอนนี้ อือหือ ทีเดียวเลย แกงกะทิไก่ใส่กับมะเขือนะครับเลือดเต็มๆนะเพื่อนนะ มากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนนะ นี่ชิ้นอย่างใหญ่เลยเอาขนมจีนมากินนะครับเพื่อนเนี่ยนะ โอ้โห สูตรบ้านขันยังฟุ้งของผมนะเพื่อนนะ นี่สุดยอดไหมเพื่อนนะน่ากินมากตบท้าย โรยด้วยหัวกะทิลงไปนะครับโอ้โหปิดไฟเลย เหมือนร้านอาหารเลยนะเนี่ยทำนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเพื่อนนะมากินข้าวด้วยกันนะ แกงไก่กะทิแบบไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพื่อนนะมากินข้าวด้วยกันนะสูตรบ้านขาวชมพูหัวมันนะอู้หอม หอมทะลุจอเลยเพื่อนนะนี่กินขนมจีนนะเพื่อนนะตีนไก่ก็มี เลือดไก่ก็มีนะเพื่อนนะน่ากินจังเลยนะเพื่อนนะโอ้โหสุดยอด มันหอมมะพร้าวเลย ทีเดียวเลยสุดยอด แกงไก่กะทิใส่มะเขือแจ๋ว